สวัสดีซุมเจ้า มื้อนี้ได้เนื้อกับดีงัวมาใหม่ๆเลย นี่บ่แม่นแค่เนื้อเดะ มีฮอดตับ คันเทนา แล้วก็30กีบ เดี๋ยวผมสิเอาไปเฮ็ดซกเล็กกินเด้อครับมื้อนี้ จะกินสดๆเนาะ ก็เลยต้องเอามาล้างน้ำเกลือออกซะก่อน ส่วนอันนี้เป็นดีงัวเด้อครับ ดีก้อนบักใหญ่หนึ่งเบิ่งติล่ะ คนจีนเขาบอกว่าไผเป็นคนที่มีดีใหญ่นี่ เป็นคนกล้าเป็นคนหาญเดะ สิเว้าถึงน่ะดีคนเด้อ แต่อันนี้ดีงัวบ่เกี่ยวกัน อุ้ย เบิ่งติล่ะ เทน้ำดีออกมา ได้ประมาณครึ่งลิตรกว่าๆเลยเดะนั่น เดี๋ยวเราสิเอาส่วนหนึ่งมาเทใส่ขวดอันนี้ไว้เด้อครับ อันนี้จะเป็นดีแบบเพียวๆเลยเดะ ดีเพียวๆนี่มันบ่ได้ขมขนาดนั้นเดะ มันจะเป็นออกขมๆอมหวาน คันเจ้าเคยแห้งจนฮากแตกฮากแตนจนฮากเขียวอะ กินแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวดีอีกขวดหนึ่งนี่ผมสิเอามาเฮ็ดดีต้มให้เบิ่งเด้อ มื้อหน้าซะก่อน ส่วนถุงดีเราก็เก็บไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดแนวอื่น อันนี้ผมสิลวกเครื่องในส่วนกระเพาะก่อนเด้อครับ ก็สิลวกพวกผ้าขี้ริ้ว30กีบ ชิ้นส่วนทั้งเบิดนี่มันเป็นกระเพาะงัวทั้งเบิดเลยเดะ งัวมันมีลักษณะที่บ่เหมือนสัตว์อื่นก็คือมันเป็นสัตว์ที่มีสี่กระเพาะ ก็จะมีตั้งแต่รูเมน โอมาซัม อะโบมาซัม อิหยังหมู่นี้ล่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นการอุเพียเด้อครับ ภาษาอังกฤษเอิ้นการพาสเจอไรซ์ ก็คือเอามาต้มฆ่าเชื้อนั่นล่ะ แล้วทีนี้ อันนี้เราจะคั่นเลือดเด้อ การคั่นเลือดนี่จะใส่ใบตะไคร้ เพื่อที่จะเฮ็ดให้เลือดที่มันจับโตเป็นวุ้นนะ ให้มันสลายโต ให้มันเป็นน้ำเลือดเพียวๆ เตรียมดี เตรียมเพี้ย เตรียมเลือดไว้แล้ว เราก็มาเตรียมผักใส่กับลาบเด้อบัดทีนี้ ผักใส่ซกเล็กนี่ก็จะเหมือนผักใส่ลาบทั่วๆไปเด้อครับ เป็นพวกหอมรวมเนาะ หอมสด หอมเปรย์ แล้วก็หอมแดง แล้วก็บ้านผมน่ะเขาจะใส่ใบบักกูดนำเด้อ ซอยหั่นบางๆแบบนี้ แล้วก็ลูกโดดเนาะ เราก็หั่นลงไปนำ แล้วแต่มักเด้อครับ ผักที่ใส่ก็จะมีประมาณส่ำนั้นล่ะ ทีนี้ก็มาเป็นการหั่นเนื้อแล้ว เนื้อที่เราจะเลือกมาเฮ็ดซกเล็กนะครับ ควรจะเป็นเนื้อเป็นก้อนๆเด้อ เอาแบบที่มีมันแทรกหน่อยๆ เช่นพวกเนื้อก้อนหินอิหยังประมาณเนี้ย ถ้ามีมันน่ะเราก็หลืบพวกมันออกไปก่อน นั่นก็เพราะว่าเราจะกินดิบเนาะ คันมีมันๆติดมานำน่ะมันจะกินยาก พอแยกมันกับเนื้อออกแล้ว เราก็เอาเนื้อน่ะมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ส่วนนี้แล้วแต่แต่ละคนจะมักเด้อครับ ซกเล็กอุบลบ้านผมน่ะหั่นเป็นชิ้นบางๆ ทางร้อยเอ็ดน่ะเขาจะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าหนาๆ ส่วนทางขอนแก่นขึ้นไปทางอีสานเหนือน่ะ เขาหั่นแล้วเขาก็จะฟักแหลกๆคือจั่งเนื้อสับนี่ล่ะ ส่วนตับนี่เฮ็ดเป็นชิ้นหนาๆเลยเด้อ เพราะว่าคันเฮ็ดตับเป็นชิ้นน้อยๆ ยามเอาไปลาบมันจะแหลก แล้วก็ยามกินกินบ่แซ่บ หั่นเนื้อหั่นตับหั่นหยังแล้ว เฮาก็เอามาแช่เลือดแล้วก็แช่เพี้ยไว้เด้อครับ สูตรผมคือตอนแช่เลือดนี่ เฮาก็ใส่เกลือลงไปนำ เพื่อให้เนื้อมันมีรสชาติ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เพื่อรักษาอุณหภูมิให้มันเย็นตลอด ส่วนกระเพาะที่เฮาจะใส่น่ะ เฮาก็ลืบมันออกให้เบิดคือกันเด้อ อันกระเพาะก้อนหนาๆนี่เขาเอิ้นคันไทนาเด้อ ส่วนเป็นริ้วบางๆนี่เขาเอิ้น 30 กีบ คันไทนากับผ้าขี้ริ้วนี่เป็นส่วนของรูเมนเด้อครับ กระเพาะหมักส่วนแรกของงัว ส่วนที่มันเอาไว้ย่อยหญ้านั่นล่ะ กล้ามเนื้อส่วนคันไทนานี่แซ่บขนาด ส่วนต่อมาคือเรติคูลัมเด้อครับ นั่นก็คือฮังผึ้ง งัวเอาไว้ดักจับสิ่งแปลกปลอม บ่ได้ซื้อมานำเด้อ ส่วนผ้าขี้ริ้วนี่เป็นส่วนที่สาม เขาเอิ้นโอมาซัม ก่อนที่จะลงไปกระเพาะแท้อโบมาซัม ย้อนงัวมันมีสี่กระเพาะล่ะ ท้องมันก็เลยเป็นอ่องป่องออกมา ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆโรงงานหมัก กระบวนการหมักของงัวน่ะ เฮ็ดให้งัวสามารถย่อยเซลลูโลสได้ งัวก็เลยกินหญ้าได้ ส่วนมันที่เฮาลืบออกมานี่ เดี๋ยวเฮาจะเอามาต้มเค็มเด้อครับ ต้มใส่น้ำปลาหอมๆ เอาไว้ซดรองคอซื่อๆดอก อิหยังก็ตามที่เหลือจากการลาบนะ เฮาก็ใส่ลงไปเบิดโลด ทั้งเลือดที่ติดตะไคร้ ทั้งเพี้ยติดหม้อ กะว่าน้ำเดือดแล้ว เฮาก็ใส่เศษมัน เศษกระเพาะที่เฮาลืบออกมา ใส่ลงไปเลย ปรุงแค่เกลือกับน้ำปลาเท่านั้นล่ะครับ โรยหอมสดแหน่จักหน่อย แล้วละละส่ำนี้ เอาไว้ซดน้ำซื่อๆ ก็ไคกว่าเอาถิ่มเนาะครับ นี่ ทีนี้ก็จะเป็นการปรุงซกเล็กแล้วเด้ หลังจากที่เฮาอูใส่เพี้ยกับเลือดไว้แล้ว ได้เวลาเหมาะสมเฮาก็ใส่พริกกับข้าวคั่วลงไป ใส่เกลืออีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็นี่ของแซ่บ ดีงัวแท้ๆเลยครับ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ผงประกันความแซ่บ ปรุงส่ำนี้เด้อครับ บ่ต้องใส่บักนาว เพราะว่าบักนาวมันบ่เข้ากับดีงัว ถ้าเน้นหวานกับส้มจะต้องบ่มีขม ถ้าเน้นขมจะต้องบ่มีหวานกับส้มเด้อครับ ปรุงแล้วเฮาก็ซีมเบิ่ง คันได้ที่ก็ใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลย คนๆๆให้เข้ากันเป็นอันใช้ได้แล้ว นี่ แล้วล่ะครับ ซกเล็ก ซีมเบิ่งนะบัดทีนี้ ถ้าเป็นที่พอใจแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ซกเล็กนี่เป็นอาหารที่เฮ็ดแล้วควรจะกินโลดเด้อ บ่ควรจะทิ้งค้างไว้โดน เพราะว่ามันเป็นของสดน่ะเนาะ คันถิ่มไว้น่ะมันสิเสียเร็ว ตักแล้วก็โรยสะระแหน่ แล้วก็หาพวกเครื่องเคียงมาแกล้มนำเด้อ มันจั่งสิตัดเลี่ยน อย่างเช่นพวกพริกลูกโดด กระเทียม หอมแดง อันนี้ผมก็จะมีผักหูเสือนำเนาะ ผักหูเสือนี่ปลูกเองเด้ มาเด้อครับซุมเจ้า มากินข้าวแลงนำกัน ข้าวแลงมื้อนี้ก็จะเป็นซกเล็กเนาะ แล้วก็ต้มเนื้อเศษ ต้มเนื้อนี่รสชาติมันก็จะออกขมๆนัวๆเด้อ เอาไว้ซดล้างปากได้ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่แซ่บขนาดเลย ซกเล็กนี่มันอาจสิบ่ถูกสุขอนามัยปานใดเนาะ ผมก็ยอมรับนั่นล่ะว่าเฮ็ดให้มันสะอาดเพียวๆ เลยน่ะมันยาก เพราะว่าเราบ่สามารถคลีนพวกจุลชีพที่อยู่ในเนื้อในเลือดได้ แต่การกินของดิบนี่มันก็เป็นวัฒนธรรมการกินอาหารของชาวอีสานมาแต่โดนแล้วล่ะ มันก็คือความสุขชนิดหนึ่งน่ะเนาะ เพราะว่าในวิถีชีวิตจริงๆ น่ะ โดนๆ เราก็จะได้กินเทื่อหนึ่ง เช่น งานเก็บเกี่ยว งานบุญ งานหยังหมู่นี้ แล้วก็อย่าลืมกินยาถ่ายพยาธิทุกปีเด้อครับ ถ้าไผสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะตรงใดก็คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนซุมเจ้า ซุมเจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมไว้นำแหน่เด้อ เทื่อหน้าสิได้มาสวัสดีซุมเจ้าก่อนหมู่ตั่วล่ะ ขอบคุณครับ